วันนี้พามาชม citroen DX 20 นะครับ แม่เจ้าความเฟี้ยวของคันนี้คืออะไร ปกติเราจะเห็นคำว่า DX นี่คือ 4 ประตูหรือ 5 ประตูแล้วกัน แต่ดูคันนี้ซะก่อน อันนะ DXT ดอนะครับ หรือเรียกว่า coupe แล้วกันไม่รู้ว่าเรียกอะไร ใช้คำว่าหนึ่งเดียวในไทยนะครับ หรือหนึ่งเดียวในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นโปรเจกต์ลับของคุณพ่อผมที่เอาว่าซื้อรถมา เนี่ยตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยได้ขับเลยนะครับ แต่ก็เอาไปทำนู่นทำนี่จนงงไปหมดแล้วเนี่ย แต่เดี๋ยว ไว้ว่างๆกำลังคิดอยู่เพราะรถมันวิ่งไม่ได้นะครับ รถมันเก่าจัด คุยว่าจะรอสัก เขาเรียกว่ารอ ไฟฟ้าแบตเตอรี่มันถูกกว่านี้หน่อย เทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์มันถูกกว่านี้หน่อยนะครับ ทำรถไฟฟ้าซะเลย แต่ตอนนี้มันยังแพงอยู่ ก็เลยถือว่าโปรเจกต์ยังพับอยู่นะครับ ดูความเฟี้ยวซะก่อนแม่ ทำเป็นเล่นไหมเคยเห็นไหมครับ coupe ประตูหน้ามีความยาวนะครับคำว่าระหว่างรถ4ประตูกับ coupe มันต่างกันยังไง ถ้ารถ4ประตูเนี่ย ประตูหน้ามันจะสั้นกว่านี้ เพราะว่าไม่ต้องเผื่อให้คนมุดเข้าไปด้านหลังนะครับ แต่พอมันเป็น coupe ปุ๊บ สังเกตที่ประตูหน้ามันจะยาวนะครับ เพื่อให้คนมุดเข้าไปตอน2ได้ ทำเป็นเล่นไป นี่ทะลุกระจกเลย ภายในนี้แม่ ใช้คำว่า ปลูกสะระแหน่ได้เลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเปิดกัน โอ้โห ล็อกด้วยทำเป็นเล่นไป <laughs> เดี๋ยวรถหายนะครับ ต้องล็อกไว้หน่อย ดูภายในนะครับ ดูเบาะนะครับ งงจริงๆงงจริงๆ วันก่อนโพสต์ลงไปใน Facebook นะครับ เห็นคนงงก็เลย มาถ่ายคลิปให้ทุกคนงงกันต่อดีกว่า รถมีทะเบียนหมดนะครับ ไม่รู้ขาดหรือยัง <laughs> เก็บมานานมาก เก็บมานานมาก นี่ไม่ได้มีคันนี้คันเดียว มีนี่อีก เป็นไง Toyota Crown ในตำนานนะครับ ปกติเขามี4ประตู อันนี้ก็เหลือ coupe อีกแล้วนะ ดูภายใน Crown ไหมล่ะ Crown ไหมล่ะ Crown ไหมล่ะ ตอนแรกซื้อมาคันนี้วิ่งได้นะครับ แต่ตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้ว เป็นเครื่องดีเซลด้วยตอนนี้ แต่รถพวกนี้ผมว่า ต้องปั้นแหละเดี๋ยวต้องปั้นอยากใจผมอยากจะมาทำเก็บเป็นเดิมๆนะแบบทำไม่เดิมที่สุดแต่ตอนนี้ อะไหล่นี้ต้องใช้คำว่าล่าหาทั้งโลกนะครับ ไม่ได้หาแค่ในเมืองไทยอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวนี้เรื่อง โลกมันก็ โลกมันอยู่ใกล้กันมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามมาสำหรับคนที่ไม่เคยดู คลิปมอเตอร์ไซค์ไอ้คลิปว่าผมทำอะไรคือผมขายมอเตอร์ไซค์ปกติพวกมอเตอร์ไซค์แปลกๆศูนย์บ้านเราไม่มีเราก็เบิกอะไหล่ทั่วโลกได้แต่ มอเตอร์ไซค์มันยังเป็นรถที่เหมือนยังไม่เก่ามากยังไม่ลึกมากนะครับ เอาว่าถ้าเกิดเมืองนอกเล่นยุโรปเล่นอิตาลีเล่นอะไหล่มันหาได้แล้วเดี๋ยวนี้โลกมันอยู่ใกล้กันนะครับ air freight มาก็ไม่กี่วันอาทิตย์เดียวถึงแต่มาอารมณ์เนี้ยแม่เจ้า รถนี่ใช้คำว่าแก่กว่าผมอีก ไม่รู้จะหาอะไรยังไงแต่เดี๋ยวดูสักวันต้องมียังแอบคิดอยู่ ถ้ามีเวลามากกว่านี้จะมีโปรเจกต์ ปั้นไอ้พวกนี้แหละมันยังไม่ได้มีแค่2คันนี้นะ พ่อผมมีอารมณ์นี้ไว้เก็บไว้อีกเยอะ เดี๋ยวรอสักวันหนึ่งดูว่าจะลงสันดาปหรือว่าจะลงไฟฟ้าแต่คิดว่าน่าจะไปโจทย์ในส่วนของไฟฟ้านะเดี๋ยวรอหลายๆอย่างมันไปมากกว่านี้แบตเตอรี่หลายๆอย่างมันถูกกว่านี้ก่อน คุ้ม กว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำรถพวกเนี้ยมันจะกลายเป็น ตำนานหรือเปล่า <laughs> กลับมาทำให้มันวิ่งได้อีกครั้งนะครับแม่โอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันพามาชมสี่ล้อหน่อยแปลกๆนะครับเปลี่ยนบรรยากาศดูมอไซค์กันจนเบื่อละคลิปนี้ก็ถือว่าหลายคนจะใช้คำว่า ซื้อรถมาทำซากเหรออันนี้เอามาทำซากจริงๆแต่เดี๋ยวซากเนี่ยสักวันมันต้องวิ่งได้นะครับฝากติดตามกันต่อไปสักวันหนึ่งถ้าผมทำให้มันวิ่งได้เดี๋ยวจะสัญญาว่าจะถ่ายคลิปให้ทุกคนชมหรือว่าไม่รู้มีคนอยากดูหรือเปล่าใครอยากดูเม้นบอกกันได้นะครับหรือไม่อยากดูก็เม้นบอกกันได้นะครับจะได้ไม่ทำ <laughs> โอเควันนี้เรื่องราวมาโดยประมาณแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ